วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและอย่าลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ เอาละครับผม ขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ GAME SCUM นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพสายโจร ห้าร้อย นะครับผม โจร ห้าร้อย ว่าเราจะอัพสายไปในทางไหน แต่ผมบอกนะว่าจะแบ่งสายโจร ห้าร้อย เนี่ยเป็น สอง ประเภทนะครับ สายโจรที่สามารถเอาตัวรอดได้ในเล่นโซโล่ครับ กับสายโจรที่ต้องพึ่งพาเพื่อนทีมครับผม แบบต้องพึ่งพาแบบหมายความว่าเราต้องไปเป็นตี้ครับ อ่า แต่นี้ผมจะสาธิตให้ดูกับว่าโจร ห้าร้อย ที่แบบ solo solo ครับ แบบโจรแบบสันโดษนะครับ ไม่ต้องพึ่งใครเลยครับ นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ผมจะเอา strength ไว้ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ เพื่อที่ให้ rifle เขา advance ครับ แต่แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะ คนจะไม่เอา rifle advance ไปยิงคนก็ได้อาจจะเป็นแบบเป็นพวกอาวุธระยะประชิดก็ได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนเลย แต่ผมนี่แนะนำเป็นสายไรเฟิลสายยิงปืนแล้วกันเนาะ เป็น strength advance นะครับผม เป็น strength ที่ สามจุดศูนย์ นะครับผม แล้วก็ตัวค่า con con นี้ผมจะไม่ให้ไม่อัพครับผม เพราะมันเป็นแค่แบกของกับวิ่งเร็ว โจรตัวนี้ผมอ่านไม่ต้องใช้วิ่งเร็วครับ อาจใช้แบบการ stealth ไปเอาครับผมเนาะ แล้วก็ส่วน dex เนี่ยผมต้องอัพ ห้า เพราะอะไรครับ มันต้องมี stealth เข้ามาเกี่ยวข้องครับ แล้วก็ในส่วนของการขับมอเตอร์ไซค์หรือการหลบหนีต้องมีเบื้องต้นครับ ส่วน Intelligence ครับผม ผมจะให้แค่ สามจุดศูนย์ ครับ เนาะ เราจะไม่ได้เอาให้เขาเยอะครับ อันนี้จะเป็นสายแบบโจรแบบเล่นโซโล่ได้นะครับผม ไปดูครับว่าอัพคะแนนเป็นยังไงครับ นี่นะครับผม นะครับ Strength ผมจะเป็น Rifle Advanced ครับผม Con เนี่ยจะเป็น Running Basic แล้วก็ Endurance Basic ครับผม ส่วน Dex เนี่ยผมจะไปให้ Thievery เขา Advanced เลยครับ เขาต้องงัดต้องแงะ ถ้าไม่ Advanced เนี่ย การแงะการงัดของเขาเนี่ยครับ การพลิกล็อกเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ วิอาจจะน้อยลงครับ ผมลอง test แล้วครับ patch ใหม่แล้วคือไม่มี skill กับมี skill นะ โอกาสไวเวลาในการแงะนี่ครับ ต่างเยอะมากครับ อ่า แล้วก็ stealth นี่ผมให้เป็น medium ครับหนึ่งเลยนะครับผม เวลาเราจะเปิดปิดประตูครับเนี่ย เสียงจะเบา แต่ไม่ถึงขั้น advance ครับ แต่ค่อยอัพไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เวลาย่องครับ ซอมบี้หรือคนเนี่ย เสียงฝีเท้าเขาจะน้อยครับ เขายินเสียงเพลงเท้าแล้วน้อย เหมือนไอ้ตรง เหมือนเราย่องเบาขึ้นมากกว่าเดิมครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์ผมจะเอาไว้ basic ครับ หรือท่านอยากไม่เอา stealth ได้เอาเป็นมอเตอร์ไซค์ advance ก็ได้ มอเตอร์ไซค์ basic ก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่ medium ก็แล้วแต่ แล้วแต่คน คนที่การเล่นนะครับผม เราก็จะเอาเป็น skill diving เข้ามาแทนก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่นี้ผมขออันนั้นเป็นสายแบบนี้นะกันนะครับ ย่องเพื่อเข้าไปงัด หรือย่องเพื่อไปทำอะไรก็ได้ครับผม แล้วก็ส่วน int ครับผม ผมจะเอาไว้ Engineer Medium แล้วก็ Survival Medium เพื่ออะไรครับ หนึ่งเลยนะ craft กล่องเก็บของได้ครับ ใน Engineer Medium เนาะ แล้วก็สามารถสร้างอะไรก็ได้ครับ กุญจงกุญแจ ขั้นเงินก็ได้ครับ ไว้เก็บของเนาะอ๋ออันนี้คือแบบโซโล่ครับโซโล่นะ โอเคครับแล้วก็ส่วน Survival ครับเนี่ยเป็น medium เพราะเพื่อหนึ่งเลยครับหนึ่งเลยนะ มองเข็มทิศมองทิศทางก็ได้ครับผู้ชม อ่าเห็นไหมครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกแบบครับ เป็นโจรห้าร้อยที่แบบ support team ครับผมไปไปดูกันครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโจรสาย support team นะครับผม ผมจะเอา Intelligence เป็น ห้า ครับ ส่วน Dex จะเป็นแค่ สามจุดศูนย์ ครับ เห็นไหมครับ Dex ผมเอาแค่ลงแค่งัดแงะ Advanced อย่างเดียวครับ ที่เหลือเป็นลง Int ให้หมดเลยครับ มามาดูหน้าตาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ผมจะเอา Advanced เลยนะ ส่วนค่า Int เนี่ยผมจะเอา Engineer Advanced ครับ เพื่อหนึ่งเลยนะ ช่วยสร้างบ้านได้ครับ ใช้ของในการสร้างบ้านน้อยลงครับ ครับนู่นครับนี่ครับนั่นได้หมดครับกุญแจทองครับกุญแจได้ทุกอย่างครับผม แล้วก็ Survival เอาเป็น medium ครับเหมือนเดิมครับ เราต้องมีเห็นเข็มทิศหรือเห็นทิศทางเวลาไปเดินป่าหรือไปคนเดียวหรืออะไรครับต้องมีต้องมี support อาจจะใช้เข็มทิศที่ craft มาหรือว่าเก็บมาก็ได้แล้วแต่เราอันนี้คือเราเบื้องต้นครับเราเป็น support team ก็เป็น medium มาให้ครับ ส่วน medical นี่ผมขอเป็น basic ครับหนึ่งเลยนะ ช่วยเพื่อนได้ครับ เวลาเพื่อนบาดเจ็บ support เพื่อนได้ในเบื้องต้นครับ อาจจะไม่ใช้แบบ Advanced หรือ medium ครับ แต่ก็ยังพอใช้อุปกรณ์ในการรักษา ไม่เยอะมากครับ พอสมควรสมควรครับเนาะอันนี้คือเป็นสายโจรร้อยแบบ support team นะครับผม ใครอยากเล่นแบบโซโล่หรือ support team ก็ปรับใช้กันนะครับ หรือใครอยากจะเน้นขับมอเตอร์ไซค์ก็ลองปรับเปลี่ยนดูครับผมไงเนาะไงก็ trick นี้เดี๋ยวผมลองไปดูข้างในเกมนะครับว่าสายแบบเนี้ยมันจะช่วยผู้เล่นยังไงครับผมไปไปดูกันเลยครับ ก็มาอยู่ในหมวดของไอตัวเกมนะครับผู้ชมนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโจรที่ support team นะครับผม เห็นไหมครับ Int จะเป็น ห้าจุดศูนย์ ครับผม Dex จะเหลือ สามจุดศูนย์ นะ support team ยังไงครับเนี่ยสามารถครับเห็นไหมครับ เรื่องการ craft นะครับ craft ของได้ทุกอย่างนะผม แม้แต่กล่อง advance ก็ craft ได้เนาะแล้วก็บ้าน advance ก็มาสร้างได้ แล้วก็กุญแจทองก็สามารถทำได้ครับผมนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเกี่ยวกับกระสุนเขาก็สามารถ craft ได้ครับผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นโจรในแนว support team นะครับผม เรื่องสร้างอุปกรณ์นะครับนะครับผม แล้วก็แต่ข้อเสียเขาอย่างหนึ่งก็คือ ขับรถเขาไม่มีครับผม ผมไม่ได้ขับรถมานะครับผมข้อเสียเลย มอไซค์ก็จะขับ skill ก็จะเป็น skill ช้ามากครับเราให้มอไซค์ให้ดูนะ ขับไม่มี skill อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับไปดูนะครับสตาร์ทก็อึอึอึยอมใช้ไดเกียวผู้ชม ความแรงก็อยู่ที่ สี่สิบ กว่าครับเห็นไหมครับ สี่สิบ กว่าเห็นไหมสี่สิบ กว่าเองครับเลี้ยวก็เลี้ยวยากครับ อันนี้กรณีคือ support team นะครับผม คือไปงัดอย่างเดียวครับ งัดกับสร้างบ้านครับ งัดกับสร้างบ้าน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผม อันนี้แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่สายโซโล่ครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองดู skill การงัดเขานะครับ advance นะครับผู้ชม ลองขอใช้ อันนี้ผมจะขอใช้เป็นตัว พินละกัน อ่ะ bobby pin จะให้ดูนะครับว่าการงัดของเขาสี่วิยังไง เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แตกนะครับ เวลากดค้างก็จะแตกนะครับผม อย่ากดตัว F ค้างนะครับผม เวลางัด F เห็นไหมแตกแล้ว F อันนี้ผมกดค้างคือการกดค้างแตกนะ ถ้ากด คลิก เนี่ย เนี่ย อันนี้ได้หกครั้งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ ได้หกประมาณหกครั้ง หกถึงเจ็ดครั้งชมนะ เวลาที่กดทุกคลิกทุกครั้งเนี่ย เราพยายามหันเมาส์ซ้ายขวาไปด้วยครับ ให้มันเจอร่องนะผู้ชมนะครับ ให้มันเจอร่องนะ เนี่ยร่อง พอร่องเจอปุ๊บ เราก็ค่อยๆหันเมาส์ โอเคไหมครับผู้ชม ร่องละ ค่อยหันลงหันขึ้นครับ ซ้ายขวาแล้วแต่เรา อันนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกนะครับ แล้วแต่บุคคลนะครับผู้ชม แล้วแต่การฝึกครับ ผมปรับเมาส์ช่วยด้วยครับผม วิธีการ lockpick นะครับ ปรับเมาส์ช่วยด้วยนะครับ ผมดูปรับเมาส์แป๊บนึงนะครับ Control นี่ครับ ในการ lockpick ผมจะปรับประมาณนี้นะครับผู้ชมนะ ปรับ lockpick อ่ะ ทุกคนจะปรับลงต่ำอีกก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับ ในการช่วยให้มันช้าขึ้นในการงัดครับ ถ้าขยับเมาส์เร็วไปเนี่ยร่องมันจะไปเร็วครับ เราปรับช่วยปรับช้าขึ้นได้ครับ นะ โอเคไหมครับผู้ชม อ่ะ ลองฝึกงัดกันดูนะครับ ในการงัด ถ้าเอาเป็นกุญแจ basic ในการงัดเขานะครับ มันก็เหมือนกุญแจ เห็นไหมครับ เหมือนกุญแจ อ่า ไอตัวตามบังเกอร์ ตามสถานีตำรวจครับ มันจะงัดง่ายหน่อยนะครับ ถ้า medium ล่ะ medium ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีนะ medium ผมว่าก็มีนะ เนี่ยครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆหันไป ค่อยๆหาร่อง หาร่อง พยายามอย่ากดค้างครับ ถ้ากดค้าง กดค้างมันจะไปเร็วครับ พยายามอย่ากด พอเจอร่องปุ๊บค่อยๆกดค้างนะ หันซ้ายหันขวาไปเรื่อยครับผู้ชมโอ้ย ก็จะได้ครับผู้ชมนะครับ อันนี้คือขั้น medium ครับผม ขั้น medium นะ ต่อไป advance ครับผม อ่า advance ให้ดูนะครับ กด F ค้างนะครับ อันนี้ lucky ครับ lucky นะเนี่ย lucky นะครับเนี่ย กดนี่กด X ค้างผมไม่ได้ขยับเมาส์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขยับเมาส์นะ นะครับ เห็นไหม มันจะมี lucky ให้ไม่กี่ครั้งครับ เห็นไหม patch ใหม่เรา เห็นไหมครับ เนี่ย เพราะอยากพยายามกด X ค้างนี้ผู้ชมนะ เนี่ย lucky ครับ ร่องแต่ละร่องมันจะไม่เหมือนเดิมครับผู้ชม เนี่ยมาละผมพยายามขยับเมาส์นะครับผู้ชม อื้อหือกว่าจะได้ผู้ชม นะครับเวลาไขค่อยๆกดล่องกดล่องไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะอุปกรณ์ไขก็มีแค่นี้นะครับ ไอตัวกล่องสีฟ้าแล้วก็ไอพินพวกนี้ครับแล้วก็ไอตัวนี้ครับถ้าเราแกะออกมาเป็นอย่างนี้ผู้ชม นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมแล้วก็มา craft เป็น craft lockpick ได้ผมในการใส่งัดใส่แงะเนาะโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูไอ้ส่วน สายโซโล่กันบ้างครับผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโจรสายโซโล่ครับผมไปดูกันครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโจรสายโซโล่ผมสายโซโล่เล่นคนเดียวนะผู้ชมนะอ่ะอันนี้จะเป็นไหมครับ dex เขาจะเป็น ห้าจุดศูนย์ เลยนะผู้ชมนะแล้วก็ int เขาจะมีเอาไว้แค่ craft ของเล็กๆน้อยๆครับผมมามาดูกัน craft ของเขาไหมครับ เขาจะ craft กล่องไม้ได้ผู้ชมเนาะ กล่องไม้จะ craft ได้ไหมครับแล้ว เขาจะไม่สามารถ craft บ้าน advance ได้แล้วก็กุญแจเต็มที่เขาได้กุญแจเงินครับอันนี้คือพอล็อกกล่องล็อกหน่อยเราก็กดคลิกขวาครับเห็นครับ พอจะมีแผนที่บนหัวไหมครับเข็มทิศบนหัวเนาะอันนี้เป็นสายสำหรับโซโล่นะครับ skill มอเตอร์ไซค์เขาก็อยู่ที่ประมาณ อ่า basic ครับเห็นไหมครับ basic แล้วก็ stealth ครับเห็นไหม S medium ไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ดู basic เป็นยังไงนะครับความแรงอ่าไอตัวส่วนไม่มี skill ก็อยู่ที่มันสี่สิบกว่าชมส่วน basic นะดูความแรงเขาขึ้นมาหน่อย เห็นครับอยู่ที่หกสิบกว่ามากกว่ายี่สิบครับผมอ่าเลี้ยวพอดีเลี้ยวเลี้ยวได้เลี้ยวได้อยู่เลี้ยวเลี้ยวได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดู stealth กันบ้างครับผู้ชมว่าซอมบี้จะเป็นยังไง ในการ stealth นะครับผม เดี๋ยวผมอนุญาตเสกซอมบี้นะครับ ขอคาตานะมาหน่อยนึง อันนี้คาตานะเขาได้ nerf หมดแล้วผู้ชมครับ ปรับเปิบหมดแล้วเดี๋ยวผมจะขอเสกซอมบี้มาเดี๋ยวผมจะ stealth เขา อ่ะ ผม stealth เขานะครับ อันนี้เขาหันหน้าอยู่นะ เดี๋ยวขอ หันหลังได้ไหม ผมขอเสกเขา หันหลังได้ไหมเนี่ย นี่ครับ ย่อเห็นไหมครับ เห็นไหม stealth นะครับเสียง เห็นไหมครับช่วยไหมครับเห็นไหมครับ stealth เขา medium ไหมครับซอมบี้จะไม่ยินเสียงนะผู้ชมไหมครับ เดินขนาดนี้ผู้ชมไหมครับ stealth ของเขาเห็นไหม แต่พอลุกอ่ะเล่นนะครับเห็นไหมอ่านี่คือการ stealth นะผู้ชมนะครับถ้า medium ปุ๊บเนี่ย ซอมบี้จะไม่ยินเลยผู้ชม นะครับผมเห็นไหมครับ โอเคเนี่ยส่วนเรื่องการงัดก็เหมือนเดิมผู้ชมครับเพราะเราเอางัดเป็น advance หมดแหละ ก็ประมาณสิบวิเหมือนเดิมครับผู้ชมครับสิบวิเหมือนเดิม นะครับสิบวิเหมือนเดิมนะนะครับสิบวิเหมือนเดิมกดค้าง นี่จะเหมือนกันครับกดพยายามกด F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  เนี่ยครับนะครับแล้วค่อยๆหาร่องเอาครับค่อยๆหาร่องเอา นะครับ นะร่องอันนี้จะใหญ่นะครับผู้ชมร่องก็ใหญ่อยู่แล้วร่องสนิมนะ โอเคไหมผู้ชมนะใน คลิปนี้ ถ้าเห็นว่าดีเห็นว่าชอบเห็นว่าใช่ครับผมอยากจะให้ผมแนะนำอาชีพสายอะไรก็แนะนำกันมาในช่อง YouTube ได้ผมนะครับอันนี้เป็นอาชีพสายโจรนะผมโจรห้าร้อยครับผมทั้ง Solo แล้วก็ support team นะผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้คลิปนี้ดีคลิปนี้ใช่อย่าลืมกดติดตาม CZK ให้ด้วยนะครับผมนะไงขอบคุณนะมากผมไปพบกันใหม่ครับผม See you again next clip ครับผมสวัสดีครับ